สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมิถุนายน 2564 นี้นะคะ ดาวเข้าราชาโชคทั้งสองดวงส่งผลดีต่อชาวพฤษภทั้งเรื่องงานเรื่องเงินที่จะได้เพิ่มพูนและก็ได้ความมั่นคงเพิ่มขึ้นมา หน้าที่การงานขยับขยายตำแหน่งหน้าที่มากขึ้นแน่นอนว่างานหนักไหมหนัก เหนื่อยไหมเหนื่อย แต่ว่ามันเป็นผลดีไงโชคลาภทางการเสี่ยงนั้นน้อยมาก แต่ถ้าโชคลาภที่ได้มาจากงานนั้นเต็มที่ ความรักคนโสดจะพบใครบางคนในแวดวงตัวเอง คนมีคู่ก็กระหนุงกระหนิงปรึกษาหารือกันนะคะ ช่วยกันหาเงินหาทอง สุขภาพนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย ค่อนข้างแข็งแรงบึกบึน เพียงแต่ว่าการลงทุนอะไรใหม่ๆ แอดมินต้องเตือนไว้นิดนึงว่าต้องไตร่ตรองให้ดี เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข้างในคลิปกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าช่วงพยากรณ์ดาวประจำเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะ ก็ถ้าหากแอดมินพูดช้าไปนะคะ ไม่ทันใจกดเข้าไปตั้งค่าคลิปใน YouTube นี้ได้เลย ที่ความเร็วตั้งเป็น 1.2 หรือว่า 1.5 ก็จะฟังสนุกสนานเร้าใจทันใจขึ้นมานะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณผู้ฟังที่แนะนำคุณผู้ฟังด้วยกันเอง ให้ฟังคลิปของแอดมินแล้วมีความสนุกขึ้น ลัคนาก็คือผู้ที่นำวันและเวลาเกิดนะคะ ไปผูกดวงหาลัคนาแล้วก็ได้เป็นลัคนาราศีพฤษภออกมา ส่วนราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายนนั่นเองค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวประจำตัวของคุณในเดือนนี้ก็คือดาวพระศุกร์เนี่ยเขาได้ตำแหน่งราชาโชคในวันที่ 25 มิถุนายน ชาวพฤษภก็จะรื่นเริงเถลิงศก ไม่เถลิงศกสิ มันยังอยู่กลางปีอยู่ ก็จะรื่นเริงสบายใจดีใจ อารมณ์ดี ท่ามกลางสภาวะที่ชาวพฤษภบางทีก็งงตัวเอง ท่ามกลางสภาวะที่เหนื่อย ทำไมจิตใจรู้สึกยังเบิกบาน ว่าเราอยู่ในวิกฤตขนาดนี้แต่เรายังชิล เรายังรู้สึกว่าพอไปได้นะคะ แล้วก็ยังคิดที่จะหาเงินหาทองบริหารเงินหรือว่าลงทุนอะไรสักอย่างเพื่อเพิ่มเงินทองในบัญชีของตัวเองให้มากขึ้น สิ่งที่อยากเตือนและอยากให้ระมัดระวังก็คือในช่วงวันที่ 1-25 นั้น ดาวพระศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริเข้าไปกุมร่วมกับดาวพระอาทิตย์ในเจ้าเรือนพันธุภพการเงินก็มีโอกาสที่จะซ่อมบ้านซ่อมรถเสียเงินเสียทองไปกับเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านกับรถ หรือเป็นไปได้ว่าเล็งเพ่งจะซื้อบ้านซื้อรถเพิ่ม ซื้ออสังหาริมทรัพย์เพิ่ม แต่ทีนี้ที่สำคัญที่ดาวมรณะลงแบบนี้ในภพการเงินดาวก็เตือนด้วยการบอกว่าให้ชาวพฤษภระมัดระวังการเป็นหนี้นะคะ เพราะว่าคุณกำลังมองหาอยากจะลงทุนนั่นนี่นั่น แต่ถ้าไปกู้นะ แอดมินจะขอให้ดูรายละเอียดทุกอย่างให้รอบคอบ เพราะว่าการลงทุนแล้วไปกู้เงินเพื่อจะมาลงทุนน่ะมันค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคอยู่นะคะ เพราะว่าดาวมันเป็นอุปสรรคอยู่ตรงนี้ วิธีอื่นของชาวพฤษภมากมาย เดี๋ยวลองฟังไปสิ เรื่องดีๆมีเยอะแยะ ยังไม่ต้องไปก่อหนี้เพิ่มในระยะเวลานี้นะคะ เพราะว่าภพเรือนของหน้าที่การงานแล้วก็ดาวโชคลาภเนี่ยกำลังจะนำโชคมาให้คุณ ในเรื่องของเงินทองในเดือนนี้นะ ถ้าไม่คิดจะไปกู้ยืมเพื่อมาลงทุนมันยังพุ่งอยู่ เรียกว่าพุ่งไปตามแรงของงานนะคะ ประสบความสำเร็จเพราะว่าดาวพุธนั้นเข้ากลุ่มลัคนาราศีตัวเอง แต่ว่าระยะนี้เนี่ยเวลาพูดจาอะไรต้องระมัดระวัง คนอื่นมองว่าเรามั่นอกมั่นใจตัวเองมาก และที่สำคัญก็จะเหมือนกับคนที่รู้สึกว่า ประสบความสำเร็จมากน่ะ พูดคุยอะไรในตอนนี้ก็มีคนฟัง พูดคุยอะไรในตอนนี้ ชาวพฤษภจะได้ประโยชน์โพดผลจากการเจรจา เป็นเงินเป็นทองเป็นค่าตอบแทนเป็นการขยับขยาย ย้ายตำแหน่งสูงขึ้น หรือชาวพฤษภบางคนก็จะมีโอกาสได้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ได้เครื่องมือติดต่อสื่อสารใหม่เป็นค่าแรงเป็นค่าเหนื่อยนะคะ เป็นของขวัญให้ตัวเอง ได้เงินทองได้ผลประโยชน์ตอบแทน แล้วก็ตัวเองก็ยังรู้สึกสนุกคึกคักอยู่ตลอดเวลาอย่างที่แอดมินบอก คือถ้าถามแอดมินว่า แอดมินมันเหนื่อยมากนะ งานตอนนี้มันเหนื่อยมาก ตอบเลยว่าเหนื่อยอย่างแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าการงานมันทับตัวไง ราหูมันเข้าลัคนาและแอดมินบอกมาตลอดเวลาเลยว่าพฤษภน่ะต้องเหนื่อย เพราะว่างานมันวิ่งเข้าหา ไม่ได้วิ่งเข้าไปหางานนะ อยู่ดีๆนิ่งๆเนี่ยแหละ งานมันวิ่งเข้าหา บางคนมีตำแหน่งเป็นข้าราชการอะ งานประเมินงานวิชาการงานรายงานอะไรเยอะแยะไปหมดเลย บางคนมี และพฤษภส่วนใหญ่บางทีทำงานเกี่ยวกับสายการช่วยชีวิตสายแพทย์สายพยาบาลสายอะไรอย่างนี้ ก็เยอะนะคะ ก็เป็นไปได้ว่ามันเหนื่อยมากๆ อย่างในช่วงโควิดก็ต้องเหนื่อยแน่นอน และพฤษภบางคนที่ไม่ได้ทำงานตามที่แอดมินพูดมาเนี่ย ก็บอกได้เลยว่าไม่มีทางที่จะไม่เหนื่อย เพราะว่างานเข้าทับตัวคุณ แล้วลักษณะอย่างเงี้ยงานฟรีมีเกียรติก็มาด้วย และเพราะดาวพระเสาร์หรือดาวสุภะของคุณนั้นแสดงออกถึงความมั่นคงแข็งแกร่ง จะคิดคาดการทำสิ่งใดในตอนนี้นะคะ ผู้อาวุโสหรือผู้มีอำนาจ สนับสนุนหนุนหลังเต็มพลังเต็มที่ เพียงแต่ว่าหน้าที่การงานมันก็มากอย่างที่แอดมินบอก แล้วตัวชาวพฤษภเองก็ทำด้วยนะ ไม่หมดแรงไม่หยุดทำ เหนื่อยแน่ๆ เหนื่อยหนักๆ แล้วก็เหนื่อยยาวๆ เพียงแต่ผลตอบแทนมันก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานการและความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินที่ได้มาจากงานนะคะ แล้วตอนนี้นะชาวพฤษภเองเนี่ยหายใจเข้าออกเป็นงาน หลับคุณยังฝันถึงงานเลย ยอมรับมาเถอะ สะดุ้งตื่นก็ยังมาคิดงานต่อ หรือบางทีสะดุ้งตื่นลุกขึ้นมานั่งทำงาน อันนี้คือชาวพฤษภในเดือนนี้แหละ ลองสังเกตตัวเองนะคะว่าเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็จะเป็นยาวๆไปจนถึงมีนาคม 65 ที่แอดมินบอกเสมอช่วงที่ราหูสถิตอยู่ในเรือนตนุของตัวเอง ซึ่งแอดมินบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องดีที่สุดแล้ว เพราะใน 12 ลัคนาราศีนั้นมีพฤษภเพียงลัคนาเดียวที่ราหูเข้าแล้วงานเข้าเหนื่อยแค่งานเท่านั้น คนอื่นนี่โอ้โหสุดๆไปเลย เรื่องวุ่นวายบ้านแตกสาแหลกขาดเงินทองกระจุยกระจายนี่คือ เวลาที่ดาวราหูเข้าเรือนเขานะคะ ถ้าราหูเข้าเกิดอะไรขึ้นอีกในลักษณะ ของชาวพฤษภก็จะมีบางคนก็จะพวกผอมลงในขณะที่เคยอ้วน หรือบางคนเคยอ้วนก็จะมาผอมลง คือมันจะเปลี่ยนแปลงในรูปร่างลักษณะของชาวพฤษภอย่างแน่นอนไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง หรือว่ามีเสน่ห์มากขึ้น แล้วในระยะที่ ดาวราหูเข้าอยู่ตรงนี้พฤษภจะเป็นคนหลงไหลมัวเมาในบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ตอนตัวเองสนใจในตอนนี้คุณจะทุ่มเทเข้าไปแบบอย่างแบบ คือสนใจอยู่เรื่องนี้แล้วก็จะต้องสนใจจะต้องรู้ให้มากขึ้น รู้ให้ลึกขึ้น เพราะฉะนั้นเอาแรงเอาพลังเอาเวลานะหลังจากทำงานแล้วมาออกกำลังกายบ้างมาพักผ่อนบ้างด้วยนะคะ เอาให้มันแบบ รูปร่างดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นไปเลย ที่สำคัญระยะนี้ให้สังเกตตัวเองอะคุณมีเสน่ห์แบบแปลกๆ มีแบบว่าเพศตรงข้ามมาสนใจด้วยเรื่องการเรียนเรื่องการงานไม่ต้องห่วงเลย ถ้าเป็นลัคนาราศีพฤษภเนี่ยหนักเหนื่อยแต่ได้ผลดี ดาวเสาร์มันเข้าสู่พระไง มันเป็นเกษตราธิบดี มันมีคนคอยช่วยคอยหนุน มันสู่พระเพราะว่าคุณจะมีการวางแผนที่ดีไง คือถ้าไม่ติดโควิดเนี่ยบางคนไปเรียนเมืองนอกแล้วนะ เพราะว่ามันสุภาพสุภาพแปลว่าไกลๆด้วย สุภาพแปลว่าความสำเร็จด้วย สุภาพแปลว่าผู้ใหญ่ด้วย แล้วความมีใจที่มั่นคงแข็งแกร่งเนี่ย ชาวพฤษภนั้นเป็นที่หนึ่งในระยะนี้และคุณก็จะไม่ได้มองแค่อนาคตอันใกล้หรือว่าปัจจุบันคุณวางแผนไปไกลวางแผนไปยาว ระยะนี้แอดมินเข้าใจว่าชาวพฤษภนั้นค่อนข้างที่จะมีจิตใจที่ อ่อนโยนด้วยนะ ชอบช่วยเหลือคน ชอบทำทาน ชอบทำบุญเข้าวัด ซึ่งถือว่าดีนะ ถ้าเป็นมันถูกโฉลก เพราะว่าสุภาพของคุณนั้นเข้าพบเรือนตัวเองที่มั่นคงแข็งแกร่ง และก็อำนวยโชคให้คุณประสบความสำเร็จ ดังนั้นคุณก็ทำบุญ เผื่อแผ่คนอื่นช่วยเหลือนะคะ ด้วยการทำบุญทำทานอย่างนี้ ทีนี้เนี่ย เป็นความสำเร็จของดาวรวมที่แอดมินพูดมา แอดมินมองและทำนายจากดาวจรอย่างเดียว ทีนี้บางคนอาจจะพูดว่าหนูผมฉันไม่เห็นเหมือนที่แอดมินทายเลย ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ดีด้วย แอดมินจะบอกอย่างนี้นะคะ ในกรณีที่ดาวพื้นดวงของคุณในแต่ละดวงไม่ว่าจะเป็นศุกร์เป็นเสาร์เป็นพฤหัสเนี่ยมันไปมีองศา เป็นปฏิปักษ์หรือว่าสัมพันธ์ไม่ดีกับดาวจรที่เข้ามาในช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ผลดีมันจะลดทอนลงไป หรือบางคนก็พลิกกลับเป็นผลร้ายก็มี เพราะฉะนั้นพฤษภทั้งหลายทั้งปวงที่ฟังแอดมินนะคะ จะไม่มีวันเหมือนกันได้ ดีเหมือนกันทุกคนที่เข้ามาฟัง อันนี้เป็นไปไม่ได้ คุณฟังดาวรวม ดวงรวม ตรงนี้คุณต้องไปร่างวางแผนชีวิตคุณในเดือนมิถุนายน ถ้ามันไม่ดีสังเกตตัวเอง ถ้ามันไม่ดีก็ต้องอัพความขยันอัพความเพียรขึ้นมา เพราะอะไร เพราะว่าดาวรวมมันเป็นใจอ่ะ มันส่งผลให้ดีแล้วอ่ะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะดียากและลำบากกว่าพฤษภทั้งวงในห้วงระยะเวลานี้ แต่มันต้องมีห้วงที่ดาวจรส่งผลดีกับคุณ แล้วคนอื่นไม่ได้ดีเท่าคุณเห็นไหมคะ เพราะว่าดาวเนี่ยมันหมุนเป็นวงกลม มันไม่มีใครดีไปตลอด และไม่มีใครร้ายไปตลอด เพราะฉะนั้นฟังแอดมินพูดดาวรวมแล้วต้องคิดต้องวางแผนเผชิญเหตุ ว่าเฮ้ยถ้ามันไม่เป็นอย่างแอดมินคิดมันจะเป็นยังไง นั่นถึงจะบรรลุเป้าหมายที่แอดมินทำช่องนี้ออกมาให้ฟังกันฟรีๆ ว่าแล้วก็สนับสนุนแอดมินด้วยการไม่ข้ามโฆษณาสักตัวหนึ่งนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะชาวลัคนาราศีพฤษภยังมีราชาโชคอีกดวงหนึ่ง คือดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนพันธุเข้าสู่ราชาโชค เห็นไหมไปพ้องต้องกันกับต้นคลิปที่แอดมินบอกว่ามันมีโอกาสสูงที่อาจจะได้บ้านได้รถได้เพิ่มพูนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ แต่ว่ามันก็มีโอกาสจะถูกหยิบยืมเงินจากคนที่เป็นปุตตะอายุน้อยกว่าบริวารลูกน้อง หรือน้องหรือญาติสนิทมิตรสหายเป็นไปได้ ซึ่งแอดบอกเลยว่าถ้าให้ไม่ค่อยดีนัก มันจะเป็นหนี้ศูนย์ วิธีการที่ชาวพฤษภจะปฏิเสธได้ก็คือให้เท่าที่ทำได้หรือปฏิเสธให้ไหวว่าไม่มี นะคะ ถ้าออมแอมออมแอมยังไงคุณก็ต้องเสียไป ดังนั้นคิดไว้เลยว่า คุณยอมสูญเสียเท่าไหร่ก็ให้เขาไปในกรณีที่เขาเป็นจำพวกที่คุณปฏิเสธไม่ได้นะคะ ไม่งั้นก็จะวนกลับมาให้ขอยืมอย่างนี้ เพราะฉะนั้นต้องเด็ดขาดในเรื่องนี้นะ พอหลังวันที่ 15 พระอาทิตย์เข้าตำแหน่งราชาโชคอีกดวงหนึ่ง จะเป็นผลดีเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน คนรับราชการมีแวว มีดวง มีเขาเรียกว่าอะไร มีข่าวว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วไม่พลาดด้วย เพราะว่าถ้าว่างงานระยะนี้สำหรับไม่พลาดด้วย เพราะว่าดาวพระอาทิตย์มันเป็นราชาโชคมันได้มาง่ายๆ มันได้มาแบบโชคของราชา มันเป็นโชคใหญ่ และโชคของคุณนั้นเกิดจากหน้าที่การงาน หน้าที่การงานอำนวยโชคมาให้ ทีนี้คนชาวพฤษภที่บอกว่าแอดยังว่างงานอยู่เลยจะไปมีโชคได้ยังไง ระยะนี้ต้องมีข่าวดีแล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณไม่หยุดพยายาม ยกเว้นดาวอาทิตย์พื้นดวงกับดาวจรของคุณส่งผลเสียต่อกันอย่างมาก นะคะ ตรงนั้น ก็ จะลดทอนคุณความดีหรือว่าข่าวดีลงไป นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ชาวพฤษภ มีโอกาสที่จะซ่อมแซมตกแต่งบ้านช่องปรับปรุงให้มันอยู่ในทิศทางดี แล้วก็มีแต่คนรักใคร่ชอบพอช่วยเหลือในกรณีที่พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ แต่ คนอิจฉาริษยามีไหมมีแน่นอน เพราะแอดมินบอกตั้งแต่ต้นแล้วไงว่าดาวสหัชชะนั้นเป็นนิจดาวเพื่อนฝูงเสื่อมถอย ตัวเจ้าชะตาโดดเด่นแต่เพื่อนริษยานั้นเกิดขึ้นได้แน่นอน หนังชีวิตไม่มีตัวร้ายได้ยังไง ก็ต้องระมัดระวังแยกแยะเพื่อนที่เข้ามาหาคุณ เพราะเพื่อนที่เข้ามาดีก็มี เพื่อนที่เข้ามาร้ายมันก็ต้องมีเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ มนุษย์มีสองด้านเสมอ ก็ทำนายแจ้งไว้ให้พอสนุกสนุกพอให้ได้สังเกตตัวเอง แต่อย่าไปเพ่ง อย่าไปจับผิดใครจนเกินเลยไป สิ่งที่ต้องระมัดระวังและเพ่งเล็งตอนนี้คือตัวเองคำพูดคำจาของตัวเอง แม้ว่าชาวพฤษภในยามนี้คุณพูดดีพูดเด่นพูดได้เงินพูดได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งพูดแล้วทำสัญญาพูดและได้หน้าที่การงานที่โดดเด่น แต่คำพูดบางคำอาจจะไปประหัตประหารจิตใจคนอื่นทำให้เกิดศัตรูอย่างที่แอดมินบอก ที่สำคัญดาวเกตสถิตอยู่ในเรือนดาวพุธคำพูดจะทำให้เพื่อนใหม่ เนี่ยเหมือนแบบหมดกำลังใจจากคำพูดเรา อาจจะเป็นเพราะว่าชาวพฤษภนั้นเป็นคนพูดตรง ดีก็ว่าดีไม่ดีคุณก็บอกเลย นั่นก็อาจจะทำให้เพื่อนใหม่บริวารใหม่คนอายุน้อยกว่าหรือลูกน้องในที่ทำงาน รู้สึกโกรธเคืองและเป็นอริอยู่เงียบๆกับคุณก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาวพฤษภก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการพูด อะไรอะไรมันก็ดีมาขนาดนี้แล้วเนาะก็ คิดก่อนพูดเนาะทีนี้เรื่องที่ต้องระวังเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงคือระยะเนี้ยชาวพฤษภอาจจะพบผู้คน ที่อยู่สายอาชีพเดียวกัน หรือคนที่รู้จักเสียชีวิต หรือได้เข้าไปร่วมงานศพ เห็นพิธีกรรมทางศาสนาบ่อยกว่าปกติ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นเป็นเจ้าเรือนมรณะและอยู่ในภพการงาน มันก็จะเป็นเรื่องของผู้คนที่อยู่ในที่ทำงาน ผู้คนที่คุณรู้จักในแวดวงการงานเดียวกันนะคะ แอดมินก็อยากให้เจ้าชะตาไปทำบุญทำทานเนาะ เหมือนที่แอดมินบอกไป ซึ่งระยะนี้คุณก็ชอบทำอยู่แล้วอะก็ไปทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้คนตามแบบฉบับเดิมอย่างที่คุณชอบนั่นแหละค่ะ แต่ว่าให้ไปอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในเรื่องของหน้าที่การงาน ซึ่งเราไม่รู้ว่าภพก่อนชาติก่อนหรือว่าภพนี้ชาตินี้เราไปทำให้ใครเจ็บช้ำน้ำใจบ้าง หรือว่าเป็นไปได้ก็จัดของจัดข้าวของไหว้ศาลพระภูมิหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำที่ทำงานให้คุ้มครองป้องกันให้คุณทำงานอย่างราบรื่นไม่มีอุปสรรคเนาะระยะเนี้ยมันจะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย ให้คุณได้พบเจอตลอดระยะเวลาที่พฤหัสบดี อยู่ในภพนี้จนถึงเดือนกันยายนปีนี้ล่ะค่ะ แล้วก็จะจางๆหายไปเนาะคนโสดในระยะนี้จะได้พบใครสักคนที่อยู่ในแวดวงชีวิตคุณมาแสดงความสนใจและค่อนข้างดีด้วยนะ ส่วนคนมีคู่ช่วงต้นเดือนมีโอกาสปรึกษาหารือร่วมกันเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองหลักฐานบ้านช่องทรัพย์สินที่ดินมีความสุขแฮปปี้อาจจะมีการรวมพี่รวมน้องสังสรรค์ปาร์ตี้หมูกระทะมีความสุขกันไปตามอัตภาพในยุคโควิด นับว่าเป็นชีวิตคู่ที่ดีอาจจะมีนะคะก็ พอหลังวันที่ 25 มันอาจจะมีอาการขัดคอขัดใจขัดหูขัดตาพูดจากันแล้วน้อยอกน้อยใจอีกฝ่าย ก็มีความคิดที่ไม่ค่อยตรงกัน มีคำพูดที่ไม่ค่อยตรงกัน โดยเฉพาะเราเองนั่นแหละ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดาวพุธของคุณนั้นแปรปรวน คุณอาจจะไปพูดทำให้เขาน้อยอกน้อยใจ ก็ต้องระมัดระวังคำพูดกับคนรักเช่นกัน ที่สำคัญอย่าเอาเรื่องบุคคลที่3 เรื่องของเพื่อน เรื่องของญาติมิตร มาทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ชาวพฤษภก็แฮปปี้ละ ในเดือนนี้ชีวิตคู่ประสบความสุข หน้าที่การงานดี สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ฟังคลิปนี้จบแล้ว แชร์คลิปเป็นพลังใจให้แอดมินได้ทำช่องวันนี้มีเรื่องเล่าไปนานๆนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ